มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับ BMW รุ่น Akula 310 ว่าจะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่และก็อย่างไร ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าในช่วง 1 ปีที่ผ่านมากระแสข่าวของ BMW รุ่น Akula 310 นั้นเกิดขึ้นจากการที่มอเตอร์ไซค์ค่าย TVS ของอินเดียได้มีการเปิดตัวรุ่น Akula 310 ขึ้นมาอย่างเป็นทางการ โดยก่อนหน้านั้นก็มีการร่วมมือกันกับ BMW เปิดตัวรุ่น G310R โดยค่าย TVS เป็นผู้ผลิตให้อย่างเป็นทางการส่งไปขายอย่างทั่วโลกให้กับ BMW ดังนั้นนะครับภายหลังการเปิดตัวของ TVS Akula 310 สื่อมวลชนส่วนใหญ่ก็เลยเข้าใจว่านะครับเจ้า Akula 310 นี้จะมาใน 2 ชื่อก็คือทั้ง TVS และ BMW แต่จากกระแสข่าวล่าสุดนะครับยืนยันว่า Akula 310 นั้นจะเป็นมอเตอร์ไซค์แบรนด์ของ TVS เพียงค่ายเดียวเท่านั้นไม่ได้มีการแปะตราโลโก้ของ BMW แต่ประการใดใครหลายคนที่เฝ้ารอคอยหลังจากเปิดตัว G310R ในเมืองไทยไปแล้วรุ่นใหม่ Akula 310 จะเปิดตัวในนามของ BMW นั้นต้องบอกเลยครับว่าเสียใจด้วยแผนต่อไปของ BMW ในเมืองไทยนั้นก็คือการเปิดตัวรุ่น G310 GS รถ Touring Adventure เครื่องยนต์ชุดเดียวกันกับ G310R นะครับแต่ว่ามีดีไซน์ลักษณะที่เน้นขับขี่ทั้งท่องเที่ยวทางไกลขับขี่แบบลุยๆหน่อยก็ได้ทางเรียบก็ดีไม่ใช่ sport full fairing อย่างเช่น Akula 310 คันนี้ครับเพราะฉะนั้นใครหลายคนที่กำลังลุ้นและก็รอคอย Akula มาแจ้งเกิดในเมืองไทยนั้นผมก็เสียใจเช่นกันครับเพราะว่าแบรนด์ TVS นั้นไม่มีตัวแทนในเมืองไทยของเราดังนั้นพวกเราจึงต้องอดรุ่น Akula 310 กันอย่างแน่นอนกำหนดการเปิดตัวของเจ้า Touring Adventure G310 GS นั้นน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ที่งาน Motor Expo 2017 ที่เมืองไทยของเราส่วนค่าย TVS จะมีคนไทยไปติดต่อมาเป็นตัวแทนในเมืองไทยหรือไม่อย่างไรนั้นติดตามกระแสข่าวต่อไปในโอกาสหน้าเช่นกันครับและในขณะที่หลายคนกำลังเฝ้าลุ้นรอคอย Akula 310 มาตลอดนั้นปรากฏว่าขณะนี้นะครับ BMW ในเมืองไทยได้มีการเตรียมแผนวางจำหน่าย Sport Naked รุ่น G310R อย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคมนี้หลังจากเปิดตัวอย่างเป็นทางการและเปิดให้จองมายาวนานถึง 4 ครั้งตั้งแต่ Motor Expo ปลายปี 2015 Motor Show 2016 Motor Expo 2016 และ Motor Show 2017 นับเป็นมหากาพย์ของการเปิดให้จองที่ยาวนานถึง 1 ปีครึ่งและวันนี้ทุกอย่างกำลังเป็นความจริงครับต้องบอกเลยครับว่า G310R นั้นเป็น sport naked ที่ขับขี่ง่ายให้ความคล่องตัว 34 แรงม้ากับค่าตัว 199,000 บาทหลังวางจำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วเรื่องราวของ G310R จะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ